Good morning, everyone, and welcome to Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ความจริงของข่าวประเสริฐ
Well, as we have told you yesterday that we are out of the country, so this is not our usual daily gospel.
อย่างที่เมื่อวานเราก็ได้บอกไปแล้วนะคะว่าตอนนี้เราไม่ได้อยู่ในประเทศไทยรายการความจริงของข่าวประเสริฐจึงไม่ได้มีหน้าตาเหมือนทุกครั้งที่ทุกๆคนเคยเห็น
But thank you for joining us, and we want to spend some time sharing the Word of God with you.
แต่อย่างไรก็ตามเราขอบคุณนะคะที่วันนี้มาศึกษาถ้อยคำของพระเจ้าร่วมกันเราเองไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเราก็อยากที่จะมีโอกาสแบ่งปันถ้อยคำของพระเจ้ากับทุกคนอยู่เสมอเลย
But very quick reminder about our Emmaus Bible course online.
แต่ก็อยากจะขอย้ำนิดนึงเกี่ยวกับหลักสูตร Emmaus ออนไลน์ของเราสำหรับใครที่สนใจอยากจะเรียนในหลักสูตรนี้ต้องรีบสมัครแล้วนะครับ
Because classes will begin very soon.
เพราะว่าเราก็จะเริ่มเรียนกันในอีกเร็วๆนี้แล้ว
God has a good plan for you.
พระเจ้ามีแผนการที่ดีให้กับคุณ
But to walk in that plan, it begins with the understanding of the Word of God.
แต่ในการที่เราจะดำเนินชีวิตตามแผนการของพระเจ้าได้นั้นจำเป็นจะต้องเริ่มต้นจากความเข้าใจในถ้อยคำของพระเจ้าก่อน
So this 5 months Bible course
การเรียนพระคัมภีร์หลักสูตรออนไลน์ 5 เดือนนี้
will truly prepare you to walk in God's plan.
ก็จะเป็นการเตรียมคุณให้มีความพร้อมที่คุณจะสามารถดำเนินชีวิตต่อไปในแผนการของพระเจ้าได้
So make time, don't miss out, sign up today.
ยังไงอยากจะให้คุณจัดเวลานะครับอย่าพลาดหลักสูตรนี้เด็ดขาดเพื่อที่เราจะได้เรียนรู้ในความจริงด้วยกัน
This morning I want to talk to you about how we measure our worth.
ในเช้าวันนี้ผมอยากจะแบ่งปันกับทุกคนเกี่ยวกับวิธีการวัดคุณค่าของชีวิตเรา
In our daily lives, we understand in so many areas, correct measurement is so important.
ในชีวิตประจำวันของเราไม่ว่าจะในด้านไหนก็ตามเนี่ยสิ่งที่เราจะใช้ในการวัดสิ่งต่างๆนั้นน่ะหรือเครื่องมือตรงนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญมาก
When we build a house, it has to be a correct measurement.
อย่างเช่นเมื่อเราจะสร้างบ้านมันก็จะต้องมีการวัดอะไรต่างๆให้ถูกต้องด้วย
When we buy furniture for our rooms, it has to be the correct measurement.
เพราะว่าเมื่อเราจะซื้อเฟอร์นิเจอร์มาใส่ในห้องใดห้องหนึ่งเนี่ยก็จำเป็นจะต้องมีการวัดขนาดให้มันเหมาะสมกับห้องนั้นด้วย
When we go to the supermarket and buy stuff, there are measurements for everything.
เพราะเมื่อเราไปซูเปอร์มาร์เก็ตหรือเราอยากจะไปซื้ออะไรก็ตามมันก็จะต้องมีการเอาสิ่งนั้นเนี่ยบางครั้งไปชั่งน้ำหนักไปวัดให้มันถูกต้องด้วย
So measuring things is a very important part of our daily lives.
ดังนั้นเครื่องไม้เครื่องมือในการวัดสิ่งต่างๆนั้นก็เป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากๆสำหรับชีวิตของเรา
But more importantly is how we measure our worth.
แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเราเนี่ยวัดคุณค่าของชีวิตเราอย่างไร
So let me ask you this question this morning.
ในเช้านี้ผมก็อยากจะถามคำถามตรงนี้กับคุณนิดหนึ่ง
What do you use to measure your personal worth?
คุณใช้อะไรมาเป็นเครื่องมือในการวัดคุณค่าของชีวิต คุณ
And I'm telling you, there's so many people that live their whole life measuring their worth with all the wrong things.
ผมอยากจะบอกคุณเลยว่ามีผู้คนมากมายที่เขาดำเนินชีวิตอยู่ในทุกวันนี้ แล้วเขาก็ใช้สิ่งที่ผิดมาเป็นตัววัดหรือกำหนดคุณค่าของชีวิตเขา
And here's the truth.
นี่คือความจริงเลย
When we measure our worth with the wrong things,
เมื่อเราใช้สิ่งที่ผิดมาวัดคุณค่าของชีวิตเรา
it'll leave us frustrated,
มันก็จะทำให้เรายิ่งหงุดหงิด
confused,
ยิ่งสับสน
tired,
รู้สึกเหนื่อย
hopeless,
รู้สึกหมดหวัง
and always in a cycle of defeat.
และมันก็จะอยู่ในวงจรของความพ่ายแพ้ตลอด
And so it's important you know how to measure your worth according to the wisdom of God.
จึงเป็นเรื่องจำเป็นมากๆที่คุณจะต้องรู้ว่าคุณต้องใช้ถ้อยคำของพระเจ้าเท่านั้นที่จะมาวัดคุณค่าของชีวิตคุณ
We meet people from different backgrounds so many times.
หลายๆครั้งที่เราก็เจอกับผู้คนที่อาจจะมีประวัติมีเบื้องหลังที่แตกต่างกัน
And we work with different kinds of people from different age groups and different backgrounds.
แล้วเราเองก็มีโอกาสทำงานกับหลายๆคนที่อาจจะมีอายุต่างกันหรือว่ามีประวัติที่แตกต่างกัน
And here's what we have found out.
และนี่ก็คือสิ่งหนึ่งที่เราค้นพบ
90% of the people we meet
90% ของผู้คนที่เราพบเจอ
are measuring their worth with all the wrong things.
เขาใช้สิ่งที่ผิดมาวัดคุณค่าชีวิตของเขา
Sometimes it's material things.
บางครั้งเขาอาจจะใช้สิ่งที่เป็นวัตถุสิ่งของ
If you have a lot of stuff, it means you're more worth.
เขาก็เข้าใจว่าถ้าฉันมีวัตถุสิ่งของมากมาย ฉันก็จะมีคุณค่ามากขึ้น
If you don't have much, then you're not worth much.
แต่ถ้าคุณไม่ได้มีทรัพย์สมบัติทรัพย์สินอะไรมากมายดูเหมือนคนเป็นคนที่มีคุณค่าน้อยลง
Some people measure their worth based on appearance.
บางคนก็วัดคุณค่าของตัวเองจากรูปลักษณ์ภายนอก
Or some measure their worth based on education or lack of education.
บางคนก็อาจจะวัดคุณค่าของตัวเองจากการศึกษาหรือว่าการไม่มีการศึกษา
Some people measure their worth based on how many people like them.
หลายๆคนก็อาจจะวัดคุณค่าของเขาจากดูซิว่าผู้คนจำนวนมากที่ชื่นชอบในตัว เขา
And some people measure their worth based on their past.
บางคนก็วัดคุณค่าของตัวเองจากอดีตที่ผ่านมา
If they had good experiences in the past, then they feel more worth.
ถ้าอดีตที่ผ่านมาเขามีประสบการณ์ในชีวิตที่ดีประสบความสำเร็จเขาก็รู้สึกว่าตัวเขามีคุณค่า
But if they had negative experiences in life, then they're worth less.
แต่ถ้าเขามีประสบการณ์ที่ไม่ดีที่ย่ำแย่เขาก็รู้สึกว่าชีวิตเขานั้นไม่มี คุณค่า
And I can give you a more long list of how people measure their worth with all the wrong things.
ผมสามารถที่จะให้รายการอย่างยาวเหยียดได้เลยว่าผู้คนใช้สิ่งที่ผิดมาวัดคุณค่าของตัวเองยังไงบ้าง
And if you are stuck in that kind of wrong measurement,
แล้วถ้าคุณเองยังใช้สิ่งที่ผิดมาวัดคุณค่าชีวิตของคุณอยู่
it is important that we learn as quickly as possible how to measure our worth in the right way.
เป็นเรื่องสำคัญมากที่เราต้องกล้ายอมรับในสิ่งนั้น แล้วก็ใช้สิ่งที่จะมาวัดคุณค่าของตัวเองใหม่ให้ถูกต้อง
Because how we see our worth
เพราะว่าเราเองเห็นคุณค่าของตัวเองอย่างไร
Literally affects everything in life.
ในที่สุดสิ่งนี้มันจะส่งผลกระทบไปกับทุกเรื่องของชีวิต ด้วย
And we know that we have only one life to live.
แล้วเราก็รู้ใช่ไหมว่าเรามีเพียงแค่ชีวิตเดียวบนโลกนี้เท่านั้น
And we have to live in such a way that is consistent with the price Jesus has paid for us at the cross.
เราจึงควรจะดำเนินชีวิตของเราให้มันตรงกันกับคุณค่าที่พระเยซูคริสต์ยอมเสียสละชีวิตของพระองค์เพื่อจะไถ่เราบนกางเขนนั้น
All right, so according to the Word of God,
และถ้าเราดูจากถ้อยคำของพระเจ้า แล้ว
see, when you measure your worth with things other than the sacrifice of Jesus at the cross,
เมื่อคุณใช้สิ่งอื่นๆมาวัดคุณค่าของตัวคุณแทนที่จะใช้สิ่งที่พระเยซูทำให้กับคุณบนกางเขนนั้นมาเป็นเครื่องวัด
you will always be in a cycle of bondage.
ก็จะทำให้ชีวิตของคุณอยู่ในวงจรของการตกเป็นทาสเสมอ
And here's a simple yet powerful truth.
และตรงนี้คือความจริงที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังมหาศาล
When you measure your worth by the sacrifice of Jesus at the cross to redeem you,
เมื่อคุณวัดคุณค่าของคุณจากการที่พระเยซูคริสต์ยอมเสียสละชีวิตของพระองค์มาตายเพื่อไถ่คุณบนกางเขนนั้น
that is the only, and I mean only, right way to measure your worth.
ตรงนั้นคือวิธีที่ถูกต้องที่สุดใช่ผมบอกว่าเป็นวิธีที่ถูกต้องที่สุดเลยในการใช้วัดคุณค่าของตัว คุณ
Because first of all, the God who created you, who gave you life,
เพราะก่อนอื่นพระเจ้าที่เป็นผู้สร้างคุณขึ้นมาเป็นผู้ที่ประทานชีวิตให้คุณ
is the only one who knows your true worth.
พระองค์เพียงผู้เดียวเท่านั้นที่รู้จักคุณค่าที่แท้จริงของคุณ
And for God, because He knows your tremendous worth,
และเป็นเพราะพระเจ้าเองรู้ว่าคุณเป็นคนที่มีค่ามหาศาล
knows all of us, our worth,
คือคุณค่าของเราทุกๆคน
that He was willing to give up His Son to suffer for us on the cross, to redeem us.
พระองค์รู้ว่าเราทุกคนมีคุณค่ามากมายขนาดไหน พระองค์จึงยอมเสียสละพระเยซูพระบุตรของพระองค์องค์เดียวเลยเนี่ยที่มายอมตายแทนคุณบนกางเขน
And to measure our worth by the cross
แล้วการที่เราใช้กางเขนมาเป็นเครื่องวัดคุณค่าของตัวเอง
is the perfect way.
นั่นคือวิธีที่สมบูรณ์แบบที่สุด
And that's the only way that'll break you out of the cycle of bondage.
และนั่นคือวิธีเดียวที่จะทำให้ชีวิตของคุณหลุดพ้นออกมาจากวงจรของความพ่ายแพ้
God's love was demonstrated at the cross.
ความรักของพระเจ้าที่มีต่อคุณนั้นได้สำแดงออกมาแล้วที่กางเขน
God's mercy,
ความเมตตาของพระเจ้า
God's goodness towards you,
ความดีที่พระเจ้าทรงกระทำให้กับคุณ
God's favor towards you
ความโปรดปรานที่พระเจ้าให้กับคุณ
was demonstrated perfectly at the cross.
ทุกอย่างพระองค์ได้เปิดเผยได้สำแดงให้คุณเห็นหมดแล้วที่กางเขนนั้น
Here's what the scripture says in Mark 10:45.
และนี่ก็คือสิ่งที่ข้อพระคัมภีร์มาระโกบทที่10ข้อ45ได้พูดเอาไว้
For even the Son of Man did not come to be served, but to serve and to give his life a ransom for many.
เพราะว่าบุตรมนุษย์มิได้มาเพื่อรับการปฏิบัติ แต่ท่านมาเพื่อจะปฏิบัติเขา และประทานชีวิตของท่านให้เป็นค่าไถ่กับคนเป็นอันมาก
Notice the word ransom.
ให้เรามาดูคำว่าค่าไถ่
We are so valuable
เราเป็นผู้ที่มีคุณค่ามหาศาล
that it took the highest price God could ever pay.
จึงต้องใช้การจ่ายราคาที่มันสูงสุดเลยที่พระเจ้าจะต้องจ่ายออกมา
Which is the life and the blood of His Son Jesus Christ at the cross.
แล้วราคานั้นก็คือชีวิตของพระเยซูพระบุตรองค์เดียวของพระเจ้าที่พระองค์ยอมจ่ายให้เราบนกางเขน
When you go shopping,
เมื่อคุณไปซื้อของ
there are different kinds of brands.
คุณก็จะเห็นว่ามันก็มีหลากหลายยี่ห้อ
Some are not so good, some are very high-end brands.
ก็ยี่ห้อบางยี่ห้ออาจจะคุณภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่ บางยี่ห้อก็จะเป็นยี่ห้อแบบแบรนด์เนมที่ราคาค่อนข้างสูง
And some people are willing to pay a lot of money to buy certain brands.
แต่บางคนเนี่ยเขาก็ยินยอมที่จะจ่ายเงินจำนวนมากมายเลย เพื่อที่จะซื้อของที่เป็นยี่ห้อบางยี่ห้อ
Because of the worth of that product.
เป็นเพราะว่าผลิตภัณฑ์นั้นเนี่ยมันมีคุณค่ามันมีคุณภาพที่ดี
Because of who designed that product.
แล้วก็ขึ้นอยู่กับผู้ที่เป็นคนออกแบบผลิตภัณฑ์ชิ้นนั้น
Even though the price may seem high,
ถึงแม้ว่าราคาอาจจะดูสูงมากเลยก็ตาม
they're willing to pay.
แต่ว่าคนซื้อก็ยินดีจ่ายเงิน
Think about how much worth are we to God.
แล้วลองคิดดูสิว่าเราเนี่ยมีค่ามากขนาดไหนต่อ พระเจ้า
That He was willing to give up His Son as a ransom to redeem us.
ที่พระองค์เองก็ยินยอมที่จะจ่ายราคาเพื่อจะเป็นค่าไถ่ให้เราด้วยชีวิตของพระเยซูพระบุตรองค์เดียวของพระองค์
And the truth is this,
ความเป็นจริงเลยก็คือ
our worth before God is cannot be measured.
คุณค่าที่เรามีในสายตาของพระเจ้ามันมหาศาลแบบนับไม่ถ้วนเลย
Why?
ทำไมล่ะ
Because the worth of Jesus cannot be measured.
เพราะว่าคุณค่าของพระเยซูคริสต์เองก็มหาศาลเหมือนกัน ไม่สามารถที่จะเอาอะไรมาวัดคุณค่าของพระองค์ได้ เลย
And Jesus' life became our ransom at the cross.
แล้วชีวิตของพระเยซูก็กลายมาเป็นการจ่ายราคาเป็นค่าไถ่ให้กับเราบนกางเขน นั้น
So I want to remind you in a powerful way today.
ผมเองอยากที่จะขอย้ำกับทุกคนอีกครั้งหนึ่งในวันนี้
Break out of that cycle of defeat and bondage.
ให้เรานั้นหลุดพ้นออกมาจากวงจรของความพ่ายแพ้หรือการตกเป็นทาส
By measuring your worth by what God has done for you through Jesus Christ at the cross.
ด้วยการวัดคุณค่าของคุณจากสิ่งที่พระเจ้าเนี่ยทำให้กับคุณคือการยอมสละชีวิตพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อจะเป็นค่าไถ่ของคุณ
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะคะ
Father, I just pray for everyone listening right now.
พระบิดาลูกขออธิษฐานเผื่อทุกคนที่กำลังฟังอยู่ในขณะนี้
If they're struggling to know their worth,
ถ้าเขาเองยังไม่รู้จักคุณค่าของชีวิตเขา
Lord, that you would give them a greater revelation of what Jesus has done for them.
พระเจ้าขอพระองค์ทรงเปิดเผยแล้วก็ให้การเปิดเผยสำแดงกับเขาอย่างยิ่งใหญ่อย่างมากมาย ขึ้นว่าพระเยซูทำอะไรให้เขาบ้าง
Father, thank you
พระเจ้าขอบคุณพระองค์
that they walk in the freedom
ที่เขาเองนั้นกำลังดำเนินชีวิตอยู่ในเสรีภาพ
as they know their value in Christ.
เมื่อเขาเองได้รู้ว่าเขามีคุณค่ามากขนาดไหนในพระคริสต์
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซูเอเมน
amen. Well, God bless you.
ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะครับ
See you again.
และเราจะพบกันใหม่